สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง FC วันนี้อยู่กับเจ้าคูโบต้า kx 91-3 เนาะ นี่เป็นตัวซูเปอร์ครับ รถขุดเล็กรถขุดเล็ก วันนี้มาไกลครับ อยู่จังหวัดนครราชสีมานะ มาที่หอลูกสาวครับวันนี้มา ทำธุระที่ตัวเมืองโคราชนะแวะมาหาลูกสาว มาเจอคลิปรถใจไม่ไหวครับต้องจัดให้ดูหน่อย นี่ ตัวเดิน30 เซนหรือเปล่า ขนาด หน้ากว้างของแท็กนะ30 เซนครับ มีพี่ร็อกนะมารับเศษ เก็บเศษไปทิ้งครับ ทำงานคล่องตัวนะ เดี๋ยวจัดคลิปให้ดูครับ วันนี้มาไกลด้วย นี่ที่หอลูกสาว วันนี้มาไกลหน่อยอำเภอเมืองนครราชสีมาเลย เดี๋ยวดูพี่ร็อกนางฟ้านะยางก้าวครับ น่าสนนะถือว่าน่าสนครับรถขนาดนี้น่าเล่นนะ งานไม่หยุดไม่หย่อนเลยใช้งานก่อสร้างครับ งานสร้างหอพักนะนักศึกษาครับ เรียบร้อยบัตรแท็ก นี่ K91-3 ครับ ไปแล้วครับ อ้าว <laughs> ข้าว เนี่ย โอ้ แข็งโป๊กครับ มาแล้ว <laughs> เอา แข็งโป๊กครับเศษปูน ว่า นี่ต้องแซะลงไปจากนี่นะ เจาะให้ได้ก่อนครับ นี่ น้ำหนักน่าจะอยู่ที่3 ตันครึ่งครับประมาณ3 ตัน บวกรวมของเหลวก็3 ตันเศษครับ นี่ รับงานไม่ได้หยุดนะ นี่ น่าสนเหมือนกันครับอาชีพนี้นะ ดึงถอยดึงถอย
เตรียมกำลัง เขมรเตรียมกำลังมา ทั้งขนทั้งอาวุธทั้งคนทั้งอะไร โอ้ยทั้งรวดเร็วแล้วเละหมดเลย กับเขาเลย โอ้ยความใช่เร็ว เวลานี้เครื่อง
ดึงถอยไปเรื่อยเดี๋ยวมาอีกครับเดี๋ยวได้ดูพี่ล็อกสอบถามนะครับมา ยังไม่ถึงเวลาเลิกงานนะ เดี๋ยวได้ชม อีซูล็อกกี้น่าจะเป็น 6BD1 เครื่องยนต์ฟังจากเสียงแล้วนะปั๊มสายครับ พี่ล็อกนางฟ้าแท้เลยครับเป็นยาง 9,000 ถือว่าจัดทรงได้ดีเหมือนกันเดี๋ยวรอชมมาแน่นอนเก็บเศษครับเก็บเศษ
ถ้ามันเข้ามาเครื่องบินเหมือนกันไม่เหลือ ไม่ราคา ใช่ ไม่ได้ราคา
ชั่วโมงก็ 1,500 1,600นะไม่ธรรมดาเหมือนกัน น้ำมันมาละ500-600ก็อยู่แล้วครับ ถือว่าได้ดีกว่าแมคโครตัวกลางตัวใหญ่อยู่นะ น่าเล่นครับ คนย้ายก็ไม่ลำบากเท่าไหร่ นี่ใช้ใบดัน ใช้ใบดันครับ
ก็เขาเอาไปเท กับ
อ๋อ
พ่อ
ครับ
เกาเกา หินปลูกนี่เกาเกาไปเทตรงคอ
ครับอ๋อ
บอก
เฮ้ย
แต่ว่าอะไรแกได้สอบมันเยอะเลย
<laughs> เออ โอ้ยยกบิด ซิน เร่งแท็กทางนี้น่าจะแตกแล้วซ้ายแตก เฮ้ย ย่อนนะ แท็กย่อนทางนี้น่าจะแตกแล้วซินเร่งแท็ก โรลเลอร์3ครับ แคเรีย1อืม ครับ โอ้น่าเล่น น่าเล่นครับ น้ำมันวันละ500-600นะไม่ขาด ถ้าเป็นตัวใหญ่ก็ 3,000 4,000 ครับ นี่ ปั๊มแรงอยู่นะโอ้แต่ควันเริ่มมาแล้ว เป็นงานเก็บเศษครับปรับพื้นที่นะ โอเคครับผมเดี๋ยวรอชม สำหรับที่นี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับฝนก็จะตกนะ ก่อนจากการฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ สำหรับที่นี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ